ประจักษ์ชัยเปลี่ยนลุคให้กับเอค่ะ กรณีดังอย่างประจักษ์ชัยไหทองคำทุ่มสุดตัวในการปั้นเอมิรา อดีตภรรยาของไพบูลย์แสงเดือน ให้เป็นนักร้องเดี่ยวค่ะ หลังจากที่รู้ว่าเอเองเนี่ยก็ร้องเพลงได้ดี และมอบรถยนต์ของค่ายไหทองคำหลังจากที่เอมิราเดินสายถ่ายงาน โดยทางด้านของประจักษ์ได้เผยภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยโพสต์ระบุข้อความว่ามอบรถให้กับเอมิราไว้เดินทางไปถ่ายงานค่ะ รวมถึงไปเดินสายดังรวยแล้วค่อยซื้อคันสวยๆแพงๆ สัมภาษณ์รายการต่อไม่รอแล้วนะทางด้านของเอเอง ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าไม่เสียชื่อประจักษ์ชัยค่ะ เพราะว่าแปลงโฉมของเอมิราตั้งแต่หัวจรดเท้า เปลี่ยนเป็นลุคคนละลุคกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าความสวยเนี่ยเป๊ะปังขึ้นมา จากการถ่ายงานใน เอ็ม วี พี่ใบปอฟาสแปดมาขอนแก่น แปลงร่างให้กับสาวเอมิลาก่อนห้างปิด ยี่สิบ นาทีค่ะ งั้นจ่ายอีกหลายหมื่นเลย ภาพลักษณ์ของศิลปินผมจะต้องดีครับ งานเยอะ รีวิวออกสื่อ ชุดเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องจัดเต็ม ของมันต้องมี จะเป็นยังไงสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาชมกันค่ะ